ถ่ายนี่เลย สวัสดีก่อน เอาอย่าง สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผมสำหรับนิสสันเอกสหกรุ๊ป สาขาโคราชจอหอของเราครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กลางทะเลทรายนะครับผมซาร่าที่ร้อนร้อนแรงมากครับดูหน้าตาผมเนี่ยหยีเลยครับหยีเลยนะครับ ก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับ เราขายนิสสันเราต้องขาย แนะนำรถนิสสันนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูนาวาร่า Pro 4X นะครับ ที่ เป็นรุ่นที่กำลังยอดฮิตของเราเลยนะครับ หน้าตาก็ดูดูนี้แหละเนาะนะราคาเริ่มต้นตัวนี้ก็อยู่ที่ถ้าขับ 2 ก็เริ่มต้นก็อยู่ที่ 999,000 บาทเท่านั้นเองไม่ถึงล้าน แต่ถ้าเป็นขับ 4 นะครับ ก็อยู่ที่ 1,149,000 บาทนะครับถือว่าถูกมากนะครับสำหรับ รถกระบะ 4 ประตูที่ใช้อเนกประสงค์นะครับ ใช้งานทั่วไปนะครับวันนี้นะครับ ส่วนหลักๆเลยนะครับของรถคันนี้ที่เปลี่ยนมาพูดง่ายเลยเปลี่ยนทั้งคันเลยนะครับยกเว้นคัสซีอย่างเดียวเราใช้คัสซีเดิมนะครับ แต่ตัวอื่นเราเปลี่ยนหมดเลยไม่ว่าจะเป็น ที่โดดเด่นของเราเนี่ยฮะที่เป็นหน้าเป็นตาของนิสสันเลยก็คือ หลอดไฟ LED นะครับมาด้วยกัน 4 หลอดด้วยกันนะครับผมแล้วก็ไฟ daytime เป็นรูปตัว C นะครับตัวนี้นะฮะนะครับแล้วก็มาด้วยไฟตัดหมอกนะครับที่เป็น LED เหมือนกัน แล้วก็กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับนี่ฮะนะฮะ แล้วก็มีโลโก้นิสสันนะครับที่มาพร้อมกับสีส้มลาวานะครับที่คุณต๊อบเคยบอกไว้นะครับ แล้วก็เป็นรุ่น Pro 4X เลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะก็ดูสวยๆนะครับ ดูกว้างๆนะครับผมดูดันๆนะครับนะฮะแต่สิ่งที่เปลี่ยนหลักๆก็คือช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเราก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับผมช่วงล่างตัวนี้เราก็ พยายาม ทางนิสสันก็พยายามปรับปรุงในเรื่องสิ่งที่ไม่ดีอันเก่าออกไปนะครับ ก็อันนี้ปรับปรุงให้นิ่มนวลขึ้นนะครับ ปรับแหนบมาใหม่นะครับ แล้วก็ปรับโช้คมาใหม่นะครับ แล้วก็ปรับให้เป็นรถที่ใช้สำหรับอเนกประสงค์นะครับ ก็คือสามารถวิ่งโดยที่ไม่ต้องบรรทุกก็ได้นะครับ ให้ความนิ่มนวลได้มากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะมาดูยางเราก็เป็นยางแบบ all terrain นะครับที่ลุยได้ทุกสภาวะเลยนะครับ ขอบมาพร้อมกับขอบ 17 ของเรานะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นยางยี่ห้อโยโกยาม่านะครับ ก็เป็นยางที่มีชื่อเสียงนะครับ ส่วนด้านข้างเรานี่ก็มี กล้องมองรอบคันเข้ามานะครับ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ดีมากเลยนะครับ แต่ตัวนี้ต้องบอกงี้ครับ เวลาเราเข้า four low นะครับนะฮะกล้องจะติดโดย อัตโนมัติของมันเลยนะครับ ตัวนี้ฮะช่วยให้คุณลูกค้าได้มองด้านหน้าและด้านข้างนะครับ เพื่อให้หลีกเลี่ยงจากหลุมได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นอัตโนมัตินะฮะเพิ่งทำมาเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ เสร็จยังไม่พอนะครับ ก็ช่วงด้านหลังนะครับนี่ฮะ กระบะเราก็ทำมาใหม่นะครับนะฮะมีไฟทับทิมด้านข้างด้วยให้ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านหลังของเราครับ ผมก็จะมีรางเลื่อนนะครับที่สำหรับ เลื่อนล็อกสัมภาระให้สะดวกต่อการล็อกหรือยึดสัมภาระที่ไม่ต้องการให้กลิ้งไปกลิ้งมา แล้วก็ด้านล่างสุดนะครับ ก็มีตัว ล็อกสัมภาระด้านต่ำลงนะครับ เพื่อแบบคุณลูกค้าต้องการเอาสัมภาระเล็กๆนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว จุดล็อกมันสูงทำให้ล็อกไม่ได้ ตัวนี้นิสสันก็ปรับเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับดูฮะเห็นไหมฮะโอ้โหล็อกเราอยู่ด้านล่างต่ำสุดเกือบติดขอบกระบะเลยนะครับ ก็ช่วยให้เรื่องการขนสัมภาระได้ง่ายยิ่งขึ้น ด้านท้ายของเราก็ดูแบบบึกบึนมากเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวแต่งฝาท้ายนะครับ ที่ ทำให้ดูนิ่มนวลขึ้นนะครับ ตัวนี้ฮะดูดุมากขึ้นนะไฟ LED นะครับไฟท้ายก็เป็นเอกลักษณ์ของนิสสันก็คือไฟรูปตัว C นะครับบันไดด้านหลังเราก็ทำมาใหม่นะครับ เป็นบันได2ขั้นนะครับ ก็ช่วยเรื่องความสะดวกสบาย พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ขนาดมีกล้องแล้วยังให้เซ็นเซอร์มาอีก คิดดูแล้วกันนะฮะนิสสันมองเห็นเรื่องความปลอดภัยในการถอยด้านหลังเป็นยังไงบ้างครับนะฮะแค่นั้นยังไม่พอนะครับ ได้ถูกปรับปรุงฝาท้ายนะครับ ให้มีน้ำหนักเบามากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาเปิดหรือยกขึ้นนะครับ ทำให้ง่ายต่อแล้วสะดวกสบายมากครับ ไม่ต้องใช้กำลังเยอะนะครับ ในการปิดฝาท้ายของเรา แล้วก็มีจุดล็อกฝาท้ายด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับ Pro 4X ของเรานะครับผมตัวนี้นะฮะ ดูด้านภายนอกไปหมดแล้วนะครับราวหลังคานะครับผม <coughs> สีดำแบบสปอร์ตแล้วก็บันไดนะครับตอนนี้บันไดเราถูกปรับเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ให้เข้ากับรูปตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะฮะส่วนภายในนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนของภายในก็คือพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เราปรับเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับ rack พวงมาลัยเราปรับเปลี่ยนมาใหม่หมดเลยนะครับ รุ่นเก่าๆที่ถูกท่าน ผู้ใช้เคยขับขี่นะครับ แล้วคอมเมนต์มานะครับว่ามันสาวเยอะตอนนี้นิสสันได้เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ ให้สาวน้อยลงนะครับโอ้โหสาวน้อยลงนี่ดีมากเลยนะครับผม <laughs> ช่วยเลี้ยวได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีเกียร์นะครับมาครับเกียร์โต้7 speed นะครับ พร้อมเกียร์ manual นะครับ ส่วนเกียร์ manual นี่ก็ช่วยเรื่องการลงเขาลงทางลาดชันนะครับ ตัวนี้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ข้อดีของมันก็คือมีขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมเข้ามาช่วยแล้วก็เพิ่ม diff lock เข้ามาอีกนะครับ ตัว diff lock นี่ก็ใช้สำหรับ ตกหลุมหรือพยายามที่จะออกจากหลุมตัวนี้ต้องใช้ diff lock เลยนะครับ เรื่องของ diff lock เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนึงนะครับ ส่วนเรื่องความปลอดภัยนี่มาเต็มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนะครับ มาด้วยกัน 7 จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็มีถุงลมด้านล่างด้วยนะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังแท้รูป Pro 4X ของเรานะครับผมนี่ถือว่าเป็นเบาะที่ เฉพาะรุ่นเลยนะครับผมนะฮะส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่นั่งหลังก็ถูกปรับเปลี่ยนมาใหม่นะครับ จาก รุ่นเก่านะครับที่ถูกที่คอมเมนต์มาแล้วว่านั่งแล้วไม่ค่อยสบายนะครับตัวนี้เราถูกปรับเปลี่ยนมาใหม่ครับปรับองศาและเพิ่มความยาวของหน้าเบาะมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้รองรับหน้าขาได้ดีขึ้นแค่นั้นยังไม่พอนะครับทำเหมือนรถหรูครับผมมีที่วางแก้วนะครับที่วางแก้วตรงนั้นเอาออกไปแล้วและเรามาวางตรงนี้นะครับที่วางแก้วของเรานะครับแล้วก็มีช่องแอร์ด้านหลังนะครับ ช่องแอร์ แน่นอนครับต้องมีจุดชาร์จไฟอยู่แล้วนะครับ โลกของเทคโนโลยีนะครับเราก็มีจุดชาร์จไฟให้มานะครับ4จุดด้วยกันนะครับพร้อมกับตัวชาร์จ Type C นะครับที่กำลังเป็นที่นิยมกันนะครับผมกระจกของเราก็เป็นกระจกตัดแสงนะครับผมกระจกมองหลังตัดแสงกันส่วน ด้านหลังเราจะเห็นว่าอันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับอันนี้เป็นกระจกสีชามาให้นะครับเป็น3บานหลังนะครับให้ เกี่ยวกับเรื่องความเขาเรียกเกี่ยวกับเรื่องความเป็นส่วนตัวของผู้โดยสารนะครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นกระจกแบบเก็บเสียงนะครับหรือว่าซับเสียง acoustic glass นะครับทำให้เสียงเข้าตัวรถน้อยลงนะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ใหม่เลยนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ 2.3 ลิตรนะครับหรือเทอร์โบคู่นี่เองนะครับแยกการทำงานอิสระของเทอร์โบด้วยนะครับให้การตอบสนองในการขับขี่ได้ดีขึ้นนะครับ190 แรงม้า 450 นิวตันเมตรนะครับแรงบิดโอ้ถือว่าสูงเลยนะครับสำหรับนิสสันให้มาพูดง่ายเลยคันนี้นิสสันให้มาเต็มทุกอย่างเลยนะครับผมนะฮะถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเชิญนะครับมาที่สาขาจอหอของเราได้เลยนะครับมาหาน้าเกมกับน้าต๊อบนะครับผมนะฮะเพราะตอนนี้เรา กำลังมีดอกเบี้ย 0.99 ให้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับหรือจะโทรมาก่อนก็ได้นะครับเบอร์โทรของเราก็คือ 091 017 9 แล้วก็ตอง 6 นะครับหรือว่า 63 ตัวนี่เองนะครับก็เป็นเบอร์ประจำหลักเลยของน้าเกมนะครับอ๋อตอนนี้น้าเกมรู้สึกว่าจะอยู่กลางทะเลทรายเกินไปนะครับผมร้อนมากเลยกันนะครับผมก็เดี๋ยว คลิปต่อไปอาจจะมีข้อข้องใจตรงไหนเดี๋ยวน้าเกมตอบเป็นระยะระยะนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูรถที่มาใหม่ก่อนนะครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับสำหรับเวลาเราใช้เวลามากไปแล้วครับร้อนมากเลยครับตอนนี้นะครับผม <laughs> แดดส่องเลยครับผมนะครับเราอยู่กลางทะเลทรายนะครับซาฮารานะ <laughs> พบกับเรานะครับที่สาขาจอหอนะครับนิสสันเอกสหกรุ๊ปสาขาจอหอของเรานะฮะเยื้องโกลบอลเฮาส์นะครับตรงข้ามโกลบอลเฮาส์นะครับถ้าอยากมาดูก็โทรเข้ามาก่อนได้นะครับมาหาเราได้ที่นี่นะครับ นะครับก็สวัสดีครับ